สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ มาดูว่าพี่เจมส์ไปตกปลาได้อะไรมาได้ปลาอะไรมาบ้างเนาะ ตัวแรก นี่ snapper อันนี้คือ snapper นะคะ snapper โอ้โห ครั้งแรกที่ได้ snapper นะคะ นี่ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้คือ แฟลซเฮด นะคะ flathead ปลาหัวแบนนะคะ นี่ เนื้ออร่อยเหมือนกันนะคะ เนื้อหวาน ปิ้งย่างให้เหลืองๆแล้วก็มาทำลาบแห้งๆเนาะ แล้วก็นี่ก็คือ bream นะคะ bream ได้มา4ตัวนะคะ bream ก็น่าจะประมาณ คล้ายๆปลานิลไทยเรานี่แหละ ปลานิลทะเล ปลานิล สีขาว bream นะคะ bream 4ตัว แฟลซเฮด snapper โอ้โห วันนี้นะคะ แก ไปตกด้วยคายักนะคะ คายัก บ้านเราเรียกคายักใช่ไหม ก็นี่นะคะ ผลงานของพี่เจมส์นะคะ วันนี้ คนตกไม่กินนะคะ คน กินก็ไม่ได้ตกนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวพี่เจมส์จะทำการ ขอดเกล็ดนะคะทำความสะอาดให้นะคะ เพราะว่า ไม่ชอบทำปลานะคะ แต่ว่าชอบกิน <laughs> like to eat but not <laughs> don't like to clean โอเคนะคะ snapper and flathead and bream นะคะ bream ปาดติโท ทอดแล้วก็ราดพริก ทอดให้กรอบๆเหลืองๆแล้วก็ราดพริกนะคะ อันนี้พี่เจมส์บอก snapper พี่เจมส์จะบาร์บีคิวนะคะ แกไม่ค่อยกินหรอกนะคะ แต่ว่า ถ้าตัวนี้แกว่าจะอาจจะกินซะหน่อย ลอง นานแล้วไม่ได้กินปลาเป็นละ แต่ตัวนี้เดี๋ยว บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ค่อยทำลาบแห้งๆนะคะ ย่างดีๆ ตัวนี้อาจจะมีคาวแต่ว่า เราต้องลาบนะคะทำลาบ แบบแห้งๆ เคยทำไหมคะ นี่นะคะ ผลงานวันนี้นะจ๊ะ